และแล้วลุงก็ อินเทนกับเขานะครับ บวกแล้วครับ มันมีวันพฤหัสมีอาการเพลียๆผล ATK ก็ยังเนก วันศุกร์ ก็ยังเพลียเหมือนเดิมนะครับ ATK ก็ยังเนก เสาร์มี ตัวลุมๆคันคอนิดหน่อยนะครับ ตอนเช้า ATK ทั้งจมูกทั้งคอก็ยังเนก พอสายๆของวันเสาร์คือวันนี้นะครับก็ประมาณสัก 11 โมงนะครับ ก็ลองป้ายคอดูอีกครั้งหนึ่งผลขึ้นที่ ลุงทำตอนประมาณ 11 โมง2ขีดชัดเจนเลย ก็เลยรีบไป ไปที่ EAT คลินิกก็ตรวจโดย professional ผลก็ เป็น บวกชัดเจน ยาที่ได้จาก EAT คลินิกก็จะเป็น <coughs> มียาแก้ไอนะครับ มียาแก้ไอ นะครับมีหวัด ครับผม แล้วก็ยาแก้ไข้ ยาแก้ไข้ตัวนี้ แล้วก็ที่ได้มาก็คือได้ลา กักตัว 5 วันนะครับ มีใบรับรองแพทย์ จากคุณหมอ ลาไปก่อนนะครับ
ฝากกดติดตามรีวิวการเป็นโควิดในวันต่อไปด้วยนะครับ